รัฐสภาช่วยประชาชนวันนี้มีนายสมบัติ ยะสินธุ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแม่ฮ่องสอนพรรคประชาธิปัตย์หารือถึงปัญหาถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 108 ระหว่างอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ไปยังอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีความคับแคบและคดเคี้ยวตลอดเส้นทางบางจุดมีความลาดเอียงที่ยังไม่ได้มาตรฐานจนเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งและประชาชนในพื้นที่สัญจรไปมาไม่สะดวกจึงขอเรียกร้องไปยังกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมเร่งขยายไหล่ทางและความกว้างของถนนเพิ่มขึ้นเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ปัญหาหลักของถนนเส้นนี้ก็คือถนนและไหล่ทางเนี่ยแคบมาก อีกทั้งยังมีจำนวนโค้งที่มากมายอีกท่านประธาน ผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับกม.ที่ 242 ถึง 247 ระยะทาง 5 กิโล มีความโค้งถึง 38 โค้ง ถนนและไหล่ทางที่แคบที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ นะครับบ่อยมาก ส่งผลให้ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนไม่มีเลย นักท่องเที่ยวรวมถึงค่าขนส่งก็แพงครับ ผมอยากให้ทางกรมทางหลวงเนี่ย ขยายไหล่ทางนะครับ และถนนให้มันกว้างมากขึ้น แล้วก็ปรับโค้งให้น้อยลงนะครับ
ด้านนางสาวชลธิชาแจ้งเร็วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีพรรคประชาชนหารือถึงปัญหาน้ำเน่าเสียในคลองสาธารณะเขตเทศบาลเมืองท่าโขลงอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีที่ผ่านมามีการหารือต่อที่ประชุมสภาแล้วแต่ยังไม่ได้รับการแก้ไขจึงขอให้กรมชลประทานเข้าช่วยเหลือพร้อมดำเนินคดีกับผู้ที่ลักลอบปล่อยน้ำเสียลงในคลองสาธารณะโดยด่วน
ปัญหาเรื่องน้ำเน่าเสียในคลองหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองท่าโขงนะคะซึ่งดิฉันอภิปรายเรื่องนี้มาแล้วในสภาแห่งนี้นะคะหารือมาแล้วหลายรอบมากๆแต่ปัญหาดังกล่าวก็ไม่เคยได้รับการแก้ไขสักครั้งหนึ่งนะคะล่าสุดค่ะดิฉันได้ประสานนะคะไปยังโครงการดังกล่าวเนี่ยไปยังกรมชลประทานค่ะในพื้นที่ซึ่งได้รับแจ้งมานะคะว่าปัจจุบันเนี่ยเจ้าหน้าที่ของกรมชลประทานค่ะได้เข้าดำเนินความนะคะร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะที่สภ.คลองหลวงไปแล้วนะคะก็ฝากท่านประธานค่ะช่วยเร่งรัดนะคะกับทางสภ.คลองหลวงค่ะให้เร่งรัดปัญหาดังกล่าวแล้วก็พิจารณาเรื่องของการดำเนินคดีดังกล่าวอย่างเร่งรัดเร่งรีบด้วยนะคะ
ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเร่งช่วยเหลือรัฐสภาจึงขอเป็นสื่อกลางไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขโดยด่วน